อาบะเรคิวเลอร์ นาคาไดมิโคโตะ คุณหมอสุดชิควันๆคิดแต่จะเล่นเกม สัตว์ประจำตัวบาคูริวท็อปเกล่าลำตัวเป็นสีขาวสลับดำจิตใจหยิ่งทรนงเหมือนเจ้าของนั่นแหละในการปรากฏตัวครั้งแรกมีนิสัยที่ชั่วร้ายทำลายเมืองหลวงไดโนเอิร์ธจนพินาศวอดวายภายในเวลาแป๊บเดียวหลังจากถูกสะกดให้หลับไหลอยู่เป็นเวลานานก็ได้ถูกปลุกขึ้นมาด้วยพลังไดโนกัสของหมอนาคาไดหมอผ่าตัดระดับเทพที่ผู้คนก็ต่างยกให้เรื่องฝีมือแต่ดันเบื่อชีวิตและคิดจะหาคำตอบความอยากให้กับตัวเองในช่วงของการบุกโลกของไดโนเสาร์ขณะที่หมอได้ดูข่าวในทีวีเลยตัดสินใจขับไปที่จุดเกิดเหตุประกอบกับการได้ยินเสียงแว่วในหู
อะไรเนี่ย ใครกัน ใครกำลังเรียกฉันอยู่
จนได้ไปเห็นอาบาเรนเจอร์แปลงร่างให้ได้เห็นเขาเลยพยายามค้นหาต้นตอของเสียงและได้พบกับไข่ใบหนึ่งตกลงมาตรงหน้าสิ่งนั้นก็คืออุปกรณ์แปลงร่างชุดหมายเลขศูนย์ที่ถูกระงับการใช้ไปเพราะว่าพลังเกินที่จะควบคุมใช้ไปนานๆอาจจะตู้มเอาได้เลยด้วยความเบื่อหน่ายชีวิตหมอเลยคิดที่จะใช้สิ่งนี้แปลงร่างแต่ในตอนแรกก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าพลังไดโนกัสไม่พอหมอนาคาไดจึงต้องฝึกฝนเป็นเวลานานจนแปลงร่างได้ในที่สุดไหนๆแปลงได้แล้วก็ใช้ให้คุ้ม ในการจะต่อสู้กับแกทุกๆท่านโปรดจำไว้ว่าอย่าลีลามากนักในการแปลงร่างให้เสร็จเพราะพี่แกจะ
เพิ่มความเข้มแข็ง อาบาเรน เลิกทำอะไรไร้สาระสักทีเถอะน่า
ไปจับกับพวกเอเรนได้เลยความสนุกของพี่หมอเขาอีกอย่างก็คือการออกมาชวนเล่นเกมต่างๆนานาให้ปวดหัวกันเล่น
เริ่มเล่นเกมใหม่ณบัดนี้ งั้นเรามาเล่นเกมกัน ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วนะ เกมมันจบแล้ว
จนได้ไปร่วมมือกับพวกเอเวอเลียนอยู่พักใหญ่เพื่อที่จะสร้างสรรค์เกมให้มันสนุกมากขึ้นสร้างปีศาจออกกันมารัวๆไอ้หมอแถมยังสะกดเหล่าสัตว์ให้ไปอยู่ภายใต้การควบคุมของพี่แกได้อีกแต่ก็มีบางตัวที่ยอมไปเองซะอย่างนั้นเลยไอ้หนุ่มเอ้ย
ฉันอาจจะแข็งแกร่งยิ่งไปกว่านี้ก็ได้นะยูกิโตะ เฮ้ย
อุปกรณ์แปลงร่างไดโนไมเดอร์ที่ใช้แปลงเป็นชุด Power Suit เบอร์ศูนย์และอาวุธประจำตัว Wing Pentax ที่มีความสามารถพิเศษคือสามารถสร้างภาพวาดและใช้ภาพวาดโจมตีได้อีกด้วยไอที่เห็นวาดภาพบนอากาศบ่อยๆนั่นแหละและแล้วความจริงก็ได้ปรากฏจากการที่อาบะเรคิวเลอร์สามารถแปลงร่างได้เรื่อยๆโดยไม่เป็นอะไรนั้นก็เกิดจากการที่หมอนาคาไดมีเซลล์ปีศาจอยู่ในตัวครึ่งหนึ่งที่รอจะรวมกับอีกครึ่งหนึ่งเพื่อกำเนิด Last Boss จนเหล่าเอเวอเลียนก็ได้ดำเนินการแผนเพื่อชิงเซลล์อีกครึ่งในตัวของหมอออกมาแต่แล้วเหล่าอาบะเรนเจอร์ก็ได้ช่วยเขาออกมาจากเหตุการณ์นั้นจนได้รวมตัวกันครบห้าคนเป็นครั้งแรกปรบมือ กว่าหมอจะร่วมมือจะจบเรื่องแล้วครับพี่เมื่อเข้าช่วงท้ายที่ต้องเผชิญหน้ากับ Last Boss ที่มีเซลล์อีกครึ่งที่พยายามจะรวมเซลล์จากหมอไปอีกทีแต่เหล่าอาบาเรนเจอร์ก็ได้รวบรวมพลังไดโนกัสส่งให้หมอจนเซลล์ปีศาจอีกครึ่งในตัวหมอหายไปในที่สุดแต่ก็อย่างที่บอกชุดหมายเลขศูนย์อาบาเรคิวเลอร์ที่ใช้บ่อยๆเมื่อร่างกายไม่ได้แข็งแกร่งตามเดิมผลกระทบย่อมตามมาหมอนาคาไดได้มีเลือดออกเต็มตัวจากการแปลงร่างสะสมมาเป็นเวลานานและใกล้ถึงเวลาที่จะ ตูมหมอจึงตัดสินใจที่พาตัวเองพร้อมกับสัตว์บินออกไปไกลที่สุดเพื่อที่จะให้โลกไม่ได้รับผลกระทบจนสุดท้ายทั้งสองก็ได้